พาลิวิเนียส ประธาน และซิงเกลิส สมาชิกอาวุโสคณะกรรมาธิการต่างประเทศลิทัวเนีย เยือนสำนักงานตัวแทนไต้หวันในวอชิงตันสหรัฐ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน เซียวบีคิม ผู้แทนไต้หวันประจำสหรัฐ ทวิตข้อความและรูปภาพระบุว่า ขอบคุณลิทัวเนียที่บริจาควัคซีนให้แก่ไต้หวัน ในการพบปะกัน มีการแลกเปลี่ยนความเห็น การต่อสู้เผด็จการ เรียกร้องประชาธิปไตยในประวัติศาสตร์ สำนักงานตัวแทนไต้หวันเลี้ยงรับรองวุฒิสมาชิกลิทัวเนีย ด้วยสเต็กสไตล์ไต้หวัน และชานมไข่มุก แขกระดับสูงลิทัวเนีย ตื่นเต้นประหลาดใจ ไม่เคยเห็นชานมไข่มุกมาก่อน หวังว่าอาหารอร่อยเช่นนี้จะมีโอกาสขยายตลาดเข้าสู่ลิทัวเนีย สองฝ่ายเน้นย้ำปกป้องเสรีภาพประชาธิปไตย รักษาสัมพันธ์มั่นคง ในอีกด้านหนึ่ง วุฒิสมาชิกคิชชิง ออสเตรเลียเรียกร้องสนับสนุนไต้หวัน
Time to stand with Lithuania. It is time to stand with Taiwan.
ทวิต เตอร์สมาพันธ์ข้ามประเทศรับมือจีนในวอชิงตัน เผยแพร่ข้อความและวิดีโอ สมาชิกและประธานร่วม สิบสอง ประเทศ แสดงการสนับสนุนไต้หวัน และลิทัวเนีย ต่อต้านการข่มเหงของจีน ลิทัวเนียมีความแน่วแน่ในการต่อต้านจีน ในวันที่ สิบสี่ กันยายน รัฐมนตรีต่างประเทศลิทัวเนียจะเดินทางไปเยือนวอชิงตัน พบกับแอนโทนีบลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ หารือปัญหาความสัมพันธ์กับจีน
所以德不孤必有邻，台湾以及立陶宛的这样的合作关系，
เจ้าเทียนหลินสสพรรค ดีพีพี บอกว่า ไต้หวันไม่โดดเดี่ยว
正是一个具体而为呈现出自由世界以及威权世界这样子的一个两大阵营呈现不同的风貌。
ภาวะเช่นนี้ทำให้เกิดการแบ่งชัดเจนค่ายกลุ่มเผด็จการและกลุ่มประชาธิปไตย ลิทัวเนียบริจาควัคซีนให้ไต้หวัน ต่อมามีการตั้งสำนักงานตัวแทนระหว่างกัน ความสัมพันธ์อบอุ่นต่อเนื่อง